เมื่อกี้ผม
ยังไงอะ
เมื่อกี้ผมเชิญแล้วไม่ใช่เหรอ
หรือออกก่อน
ไม่รู้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมเป็นตัวเล็กแทน เดี๋ยวเราแบ่งกันเรา take turn
ก็อะไรนะเมื่อวานนี้ ได้ดูยังเทได้ดูยัง
ดูดิ
ดูจริงก็เอา
ดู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  พี่ได้ดูป่ะ
ดูดิ
เฮ้ยเมื่อวานโคตรแบบน่ากลัวเลยพี่ผมติดอยู่ในลิฟต์อ่ะ
อ๋อเออใช่
คือ คือเมื่อวาน
ตกใจมากอะ
เมื่อวานผมกับพี่อุ้มไปงานไอเนี้ย BEC ใช่ไหมครับ แล้วมันเลิกแบบงานเลิกดึกอะไรแบบนี้เนาะผมก็ลงลิฟต์ แล้วลิฟต์ค้างผมติดอยู่ในลิฟต์ประมาณ15 นาทีนึกว่าจะตายเหมือนหนังอะ ก็คือยามแบบเดินมาใช่ปะแล้วยามเอามือแบบเปิดประตูลิฟต์แบบเนี้ยคือดึง
เฮ้ยเหมือนในหนังเลย
ประตูเลย
แล้วนี่รู้ปะนี่คือวิ่งขึ้นไปบนห้างอีกทีหนึ่งตอนแรกว่าจะกลับแล้วใช่ไหมเราวิ่งขึ้นไปบนห้างอีกทีหนึ่งเราไปติดต่อยามแล้วยามก็ทำหน้างงแบบฮะอย่างเงี้ย
ไม่แล้วมันคนละคนใช่ไหมไม่ยามที่พี่ติดต่อคือไม่ได้เป็นคนที่มาช่วยผม
ใช่เพราะว่าก็ตอนที่ยามที่ยามแบบเขากำลังเหมือนแบบ บอกเหมือนแจ้งคนอีกคนนึงอ่ะ
อ๋อคือแบบบอกทีมงานว่าแบบวหนึ่งวสองมีคนติดอยู่ในลิฟต์อะไรเนี่ย
เออ เอออะไรแบบนั้นอ่ะเขาไม่ได้ว่าหนึ่งว่าสองได้เขาติดต่อกันผ่านทางมือถือ
อ๋อที่ส่งไลน์ไปหากันเหรอ อ๋อ น่ากลัวมากแล้วผมแบบตอนแรกไม่อยากไม่เชื่อนะแบบ ตอนแรกก็เออเดี๋ยวประตูก็เปิดสักพักผมเริ่มกดกระดิ่งอันนี้ละ ที่มันอยู่ในลิฟต์ที่มันแบบว่ามันมีกระดิ่งนะที่เรากดได้อะ เสียงดังมากแล้วแบบ
เออ
ร้อนน่ากลัว
เออทุกคนคะเกือบจะไม่ได้เห็น tate myron ใน EP ต่อไปแล้วนะคะ
เกือบจบแล้วครับ เกือบจบแล้วนอนนะจ๊ะ
อวสานรณจักร
ผมถามได้ไหมครับว่าวาสนานี่แปลว่าอะไรครับผมเห็นคนชอบแบบคอมเมนต์คำนี้มากเลยวาสนาของหนูพุกวาสนาของพี่จักรวาสนาของเทศอะไรไม่รู้
ติดลิฟต์ วาสนา
มันยากวะ
วาสนาเหรอ
อ่าฮะ
อืม
ติ๊กทอกติ๊กทอกคุณมีเวลา10 นาที
เหมือนแบบ เอออธิบายยากจัง ทุกคนช่วยด้วยโอ้ยมีคนบอกวิธีแก้ไขด้วย เขาบอกว่าพี่อุ้มต้องไลฟ์ครับ แล้วค่อยจอยมา มาถึงจะจอเท่ากัน ลองไหม แต่เดี๋ยวอีก10 นาทีเราก็ต้องไปแล้วนะทุกคน
ไม่เป็นไรให้พี่อุ้มอยู่เล็กๆก็โอเคแล้วนะครับ
ใจร้ายอ่ะ
เดี๋ยวครั้งหน้าผมไปแบบเล็กๆทานครับ
วาสนา
ความโชคดีโชคดีค่ะโชคดี
วาสนา
อ๋อคือแบบเราโชคดีเหรอครับที่ วาสนา it means blessed. Oh, it means lucky destiny. Okay, I see. มันโชคดี She's lucky to have You're lucky to have me.
เอออะไรแบบนั้น
I get it. I get it. Thanks, guys. เฮ้ยเดี๋ยวมาแบบว่าเมื่อไหร่ที่ผมต้องอ่านบทละครแล้วผมมาไลฟ์ดีกว่าผมจะได้ถาม คอยถามว่าแบบ
เออทุกคนจะได้ช่วย
คำนี้ไม่เข้าใจช่วยเทศทำกันบ้าน
เออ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 
เฮ้ยก็ดีนะ ก็ดีนะ แล้วถ้าการแสดงออกมาไม่ดีผมก็จะโทษทุกคน
แย่มากใจร้ายมาก
วันนี้เทศอายุ37ไม่ตลกครับอันนี้ไม่ตลก
เออเทศเล่นเราเทศได้เท่าไหร่นะสามสามสี่สามสามเจ็ดเท่าไหร่ละ37แล้วนี่ลองกดเล่นใช่ปะ
อันนี้ ไม่ตลกครับ 37 ได้ 54
ให้ทายว่าได้เท่าไหร่
54ถ้าผม37เฮ้ยโทษครับเราเล่นเราเล่นเราเล่น สัก2 ขวบครับ
เกิน นี่กดเล่นเราได้6 ขวบ
ก็ไม่ได้เกินแบบ ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ
ตลกอ่ะ น่าจะสุ่ม
6 ขวบ
อืม
อืม
อะไรนะในคืนนี้คืนนี้ spoil คืนนี้ดีกว่า spoil คืนนี้มันจะเป็นเหตุการณ์อะไร
อ๋อคืนนี้เหมือน มีไอเนี่ยหิ่งห้อยปะ
อืม
มีคำว่าหิ่งรณจักรพูดคำว่า
ใช่ มีหิ่งห้อยมีคนไข้จะฝืน
ผมอยากแบบผมลุ้นมากเลยว่ามันจะดูออกไหมว่า ผมไม่เข้าใจคำว่าหึง
ไม่ออก
เนียนนะเนียนเนียน
เทศเทศมีคนบอกว่าเทศอ่านเมนพี่โอน100เทศอ่านเลย
ไหน ตรงไหนตรงไหนอันไหนครับ
มันขึ้นไปแล้วอะเทศเทศเทศพูดตามนี้เทศอ่านเมนพี่โอน100พูดเลย
เทศอ่านเหมือนพี่โอน1 ล้านโอ้
เป็นมิตรจริงๆด้วย
เดี๋ยวผม เลขบัญชีครับเลขบัญชีผมรับโอนนะครับ
ทำไมมันพอสอะ
แบตจะหมดแบตจะหมด
อยู่พอสเหรอ ไม่เคยชาร์จแบตเลยอะ
No ผมเคยอ่านมาว่าแบบถ้าเราชาร์จเต็มร้อยเครื่องมันจะเสื่อม
ไม่แต่คือถ้าเกิดว่าปล่อยให้มันแบบ <laughs> ขึ้นแบตเหลืองตลอดเวลาก็ไม่ได้
ไม่ได้อะมันจะได้ฝึกไงแบบเจออะไรยากๆแบตจะได้แบบแข็งแกร่ง
<laughs> เหรอ
เออ อืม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 โอเคทุกคนต้องแบบว่าปั่นนะครับ EP 4เดี๋ยววันนี้ผมจะเริ่มปั่นเองละ
ใช่
มันได้ปะ คือมันปั่นยังไงนะมันแค่ต้องแบบว่าเขียน hashtag EP 4แล้วก็โพสต์
อืมแล้วก็ไปกด repost
ได้เดี๋ยวผม ให้มันถึงร้านเลยครับผมนั่งปั่นอยู่คนเดียวทั้งคืน
มีคนบอกว่าพูดค้าขาให้ฟังได้ไหมคะ
What is คาขา
คะแค่แบบเปลี่ยนครับเป็นคะ
อ๋อได้ค่ะ
<laughs>
ทำไมอะคะ ทำไมล่ะคะ
ตอนแรกอะ character โรนัลโด
เฮ้ยอยากกรี๊ดผมปวดหัว
ฮะ
ทุกคนกรี๊ดทำไมเขากรี๊ดกัน
เพราะว่าอยู่พูดคะ
Oh why what มันทำไมอะ
เพราะว่าคนชอบผู้ชายพูดค่ะ หลายหลายคนชอบ
อ๋อแล้วพี่ชอบไหมฮะ เออ
ค่ะ
อะไรครับเนี่ย
นี่คือเสื้อที่บอกว่าจะขอใส่เสื้อแบบนึงเหรอ แล้วแบบ
กางเกง
นี่คืออยู่ในแบบพาจามาส
ไม่ได้ใส่ ได้นะ
นี่คือก็ใส่พาจามาสเหมือนกัน
พร้อมนอน
อืมยังไม่ได้อาบน้ำเลย
อ้าว ผมก็ยังไม่ได้อาบเหมือนกัน เดี๋ยวมาไลฟ์สดอาบน้ำ คนดูเยอะแน่
ฮะ
นี่ฉากเอ้ยตอนเมื่อคืนนะผมมีฉากอาบน้ำด้วย
หรอออกกำลังกายปะ
อาบน้ำอาบน้ำแล้วก็มีฉากพี่จอบอาบน้ำเราสองคนอาบน้ำแข่งกันว่าใครจะอาบหล่อกว่ากัน หรือเปล่า
ไม่แล้ว
ทุกคนถามถึงเสื้อพี่อุ้มแบบว่ามีสปอยเลอร์อะไรไหมครับเราลงรูปเสื้อของเรายัง
ยังเลยเขาบอกว่า เห็นพี่โน้ตบอกว่า ทำกำลังทำตัวอย่างอยู่
อืม
อยากลองอะอยากลองเป็นแบบกดไลค์แล้วเทสเลทอินไว้ได้ปะ อยากรู้ว่า
มันเหลือแค่5 นาทีพี่
แบบเดียว
ครั้งหน้าครั้งหน้าครั้งหน้า วันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์
มันไม่รู้ไม่ลองไม่รู้มันคือแบบไลฟ์ครั้งแรกแล้วก็แบบว่า
เอ้ยนี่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 
ลองเล่นไหมแป๊บเดียว
ได้ได้โอเคได้มันต้องทำยังไง
<laughs> ขอ5 นาทีนะคะทุกคน5 นาทีสุดท้ายจะเป็นจอใหญ่ให้ได้
มันต้องทำยังไงนะ
เดี๋ยวไม่รู้ลอง คือต้องรีบก่อนปะ
คือผมต้องปิดเหรอ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวไปก่อน
อ๋อบายบาย
ไม่
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าพี่อุ้มจะกลับมาทันไหม <laughs> โอเคอันนี้คืออะไรกันบ้างครับทุกคนครับมันมีดอกไม้ขึ้นมามีลีก D5 นี่คืออะไรครับ กิจกรรม หญิงเมย์โอ้ accept ว้า
ได้แล้ว
ว congratulations
แล้วเราก็เหลืออีกกี่นาที
เราเหลืออีก4 นาที หรือว่าเราไลฟ์เราดู เอ่มเฮ้ยมีคนบอก finally lol
react เหรอ เอ๊ะ
อ่า ได้แล้ว
แล้วอย่างนี้เราจะเห็นแบบคอมเมนต์ของแบบกันและกันปะ
ก็น่าจะครับ ผมก็เพิ่งไม่รู้เหมือนกันเราโหลด TikTok มาเหมือนกันนะ อวยพรหน่อยค่ะพรุ่งนี้อะไรนะพรุ่งนี้มหาลัยประกาศผลแล้ว โอ้จริงเหรอเฮ้ยผมต้องลงทะเบียนเปล่า
อืมจริงเหรอ
ทีอ่ะ
จริงปะ
โอ้ what the heck
ไปถามเพื่อนก่อนไหม
Oh no, it's admission, it's admission. Okay, let's calm down. Everyone calm down. ขอให้โชคดีนะครับขอให้ มันต้องพูดว่าไงขอให้เข้าได้
ขอ
ขอให้ผล
ประกาศคือหมายถึงว่าประกาศเข้าปีหนึ่ง
ประกาศผลว่าแบบเราได้เข้ามหาลัยนี้หรือเปล่า
อ๋อขอให้ได้เข้าใน คณะที่อยากเข้าในมหาลัยที่อยากเรียนนะคะ
ขอให้ได้เข้าครับ
เป็นกำลังใจให้
สู้ๆครับ เรารู้ว่าคุณทำได้ ถ้าทำไม่ได้ก็ หยุดอย่าขยับ Say hi to Korean fan, Korean anti
อันยอง
Cool. Oh, what's up? <laughs> My brother's watching. Say hi to my brother.
Hello
Hello. Do your homework, man.
เรายังไม่ได้พูดถึง EP นี้เลย <laughs> พูดไปเรื่อยอะตอนนี้
โอ้ครับ มีคุณไมกี้มี
ไมกี้มาเหรอ
มา
อ๋อไมกี้มา EP 4
ใช่ก็เนี่ยวันนี้อ๋อเราพูดถึง EP 3
อ๋อไม่เราไม่ได้จะพูดถึง EP 4หรอ
เราไม่มีเวลาแล้วทุกคนครับ EP 4ก็มีไมกี้มาด้วยไม่ใช่เหรอ แล้วก็มีพี่หนุ่ยใหญ่
ใช่ หนูใหญ่
แล้วก็มี
แต่วันนี้จะมีเหตุการณ์ที่แบบว่า
มีรณจักรมาด้วย
อ๋อมีหนูพุกด้วยมีครูจ๊อบเอ้ยครูแจ็ค สับสนครูจ๊อบครูแจ็คทุกทีเลยอะทุกคน
รณจักรตอนนี้มีรณจักรนะ ทุกคน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะ
มีแอนนี่
ใช่ใช่
นี่ไงเดี๋ยวแอบดู spoil ให้ทุกคนดีกว่า
ทุกคนพูดถึงผ้าเช็ดหน้า ช่วยเก็บผ้าเช็ด
อ๋อวันเนี้ย
ของฉัน
ครูแจ็คกับแอนนี่อ่ะ
ได้
เขาจะเริ่มเปิดศึกกันแล้วค่ะทุกคนจากตอนแรกเขายังไม่ได้เจอกันใช่ไหมแต่วันเนี้ย
ไหม ครับ
เจอโดนแน่
โดนรถชนอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยอย่า spoil ดิ
โอ้ เขาพูดกันไปแล้วในเขาไปสัมภาษณ์
อ่ะ จริงเหรอเขาไม่ได้บอกนะว่า ใครชนอะไรยังไง
คัด
เอาใหม่เอาใหม่
take ใหม่ take ใหม่ take ใหม่ มีคุณจักรทุกตอนไหมตอน18ไม่มีครับคุณจักรไม่มาครับตอน18
โอ้ตอน18ไม่มีเหมือนกัน ตอนนี้คือละครมายังคะ สองทุ่มยี่สิบแล้วค่ะ สามเข้าแอป3 plus คนนะ
โอเคผมอยากจะบอกทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะมีTwitter Space 10 p.m. 4 ทุ่ม
อือฮึ สี่ทุ่มยี่สิบ
4 ทุ่มโอเค 4 ทุ่ม
ใช่ไหม
20 4 ทุ่มหรือ 4 ทุ่ม 20เรามารอลุ้นกันครับ ผมอยากให้ทุกคนมาจอยเยอะๆนะครับผมเป็น Space ครั้งแรกของใจพิสุทธิ์ เราจะพยายาม ทำให้มันสนุกครับ พวกผมต้องไปแล้วนะครับต้องไปดูละคร ขอบคุณมากนะครับที่มา
ขอให้ทุกคนไปดูละครด้วยกันนะคะ แล้วก็มาปั่นแท็กในใจพิสุทธิ์ EP 4กันด้วยนะคะ
ครับผมเจอกันครับ
เดี๋ยวพวกเราก็อยู่ในนั้นแหละ บ๊ายบายเจอกันค่ะ
บ๊ายบาย